อันนี้มดแดงบ่จอดิ แช่ไอยาสีฟันบางยี่ห้อแบบ แปรงแล้วยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมดแดงจอเต็มขอบอ่างล้างหน้าอยู่กับบ่ไหวเด้พี่น้องใช้ดีทุกอย่างการันตีได้ค่ะครับผมขอบพระคุณที่ช่วยมารีวิวนะครับ ใครที่สนใจก็กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยตอนนี้นะฮะออเดอร์เราเข้ามารัวๆเลยพี่น้อง รัวครับรัวแน่แล้วตอนนี้ เบิ่งนะ กดลิงก์มาเลยครับ ขอบพระคุณพี่อันปักโอ้โหพี่อันปักซื้อแล้วนะครับ พี่จารุวรรณซื้อยาสีฟัน แอดมินกำลังตอบด้วยครับ พี่สุวรรณนะครับ พี่อุสาพี่หนูเพียรขอบพระคุณนะครับ พี่กัลยา คุณสุวรรณคุณตุ๊กตาซื้อแชมพูนะครับ โอ้นี่เห็นบอ ลูกค้าที่น่ารัก ใครที่อุดหนุนบอสแคร์แล้วขอให้รวยขอให้มีเงินเยอะๆนะครับ ขอให้มีเงินหลายๆ สุขภาพกายดีสุขภาพใจที่แข็งแกร่ง สุขภาพกายที่แข็งแรงนะครับ โปรวันแรงงาน โปรวันแรงงานครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ครับผมสองหลอดสามร้อยยี่สิบบาทแมนครับแชมพูสองหลอดสามหลอดอ่าอันครีมเอ่อ ยาสีฟัน สองหลอดสามร้อยยี่สิบหนึ่งหลอด สองร้อยบาท ครีมอาบน้ำนี่สั่งไปเลยนะฮะเอาไปจากหกขวดเด้อพี่น้องสามขวดเก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งมูเจ้าบ่ซื้อมือนี่ย่าซื้ออีกจักเถื่อ ขอบพระคุณพี่แอดมินบีบีครับขออนุญาตตัวแทนขายนะวันนี้ขายดำจริงๆวันแรงงาน ขายดำไปเลยสามขวดเก้าร้อยซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ จักสิวางใดล่ะบ่ซื้อหมู่เจ้าก็อย่าซื้อ บ่ซื้อมื้อนี้หมู่เจ้าอย่าซื้อ เพราะว่าบ่เคยมาขายราคานี้เทื่อนะครับ สามขวด เก้าร้อยบาทนะฮะทั้งแชมพูออร์แกนิกแล้วก็ครีมอาบน้ำซื้อค้ากันก็ได้หรือแยกซื้อก็ได้นะครับอันนี้คือราคาเดียวกันนะ แชมพูออร์แกนิกครีมอาบน้ำ นะครับสามชิ้น หนึ่งอ่าสามชิ้นเก้าร้อยบาท สามชิ้นเก้าร้อยบาทเฉพาะวันนี้นะครับ เอาพี่น้องมาแอดมินเข้ามาซอยกันตอบนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยเหมาะกับสายตุนใครที่ใช้อยู่แล้วนะครับที่เราใช้ประจำอยู่แล้ววันนี้ให้ตุนไปเลยใครที่ยังไม่เคยใช้วันนี้ก็ซื้อ ไปทดลองใช้นะครับซื้อไปทดลองใส่ก่อนอย่างละสองขวดสามขวดซะเจ้าอย่าซื้อหน่วยไล่ต่อไป ถึงแถมถึงฟรีค่าส่งนี่ ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ซื้อ พี่น้องซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ซื้อนะครับเพราะว่ามือนี้แบบมาจากโปรอีหลี โปรแบบคอยถารองรับการจมของอรดีพอสิ้นเดือนมากนี่เราก็คอยก็สิถามหาว่า เขาเดือนนี้เรามีกำไรเท่าไหร่ จากบริษัทจากสินค้ามีเท่าไหร่ จากโรงแรมมีเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะหาไม่เจอนะ เพราะว่า มาขาย แบบจำปืน สั่งไปแล้วรอแอดมินรวมยอดค่ะครับผมสั่งมา